อยากอยากหาความจริงว่าทำไมเพื่อนเราถูกจับ
ขอขอตายหมู่สองหมู่สามหมู่สี่วันสิบห้าเปิด
มามาน้องผู้หญิงเดินมา น้องผู้ชายเดินมาไม่ใช่น้องผู้หญิงน้องผู้ชายเดินมา มาเดินเชิญน้องเชิญเชิญอย่าอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนไปไปไป ไปไปคุยกันที่สอนอไปไปไป สักแป๊บอีกสักแป๊บ
มีทั้งหมด สิบหก คน มีโดนจับทั้งหมด สี่ ชุดได้แล้วค่ะ ชุดแรกไปก่อนที่ชุดแรกกับชุดสองเนี่ยก่อนที่ทนายอานนท์จะมา แล้วชุดสามก็เป็นทนายอานนท์ส่วนชุดที่สี่เนี่ยก็มีเพิ่มอีกสองคน หลังจากที่ชุดที่สามโดนจับไปแล้ว แล้วก็ ในขณะที่เราอ่ะมาสอนอแล้วค่ะ
จริงๆไม่ได้อยากออกหน้านะแต่ไหนๆกล้องมาแล้วก็ <laughs> ครับมันก็มีเรื่องเรื่องผิดหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าเห็นเด็กๆเขาสู้กันแล้วเราก็เออเอาใจช่วยเนาะ
สนับสนุนประชาธิปไตยแน่นอนใช่ไหมตอนนี้
ครับใช่ครับผมแต่ว่าแน่นอนว่าในประเด็นปลีกย่อยแม้กระทั่งในกระบวนการสนับสนุนประชาธิปไตยก็มีอะไรไม่เห็นด้วยด้วยกันเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าโดยรวมก็ ก็สนับสนุนครับ
ฝากอะไรถึงคนที่อยู่ข้างในไหม ทหารมา โอเคครับสิงห์ขอบคุณมาก
ฝากไว้อย่างนี้แหละครับ
ขอบคุณมากครับ
มาเยอะอะค่ะ
ไม่มีเหตุผล ไม่เหตุผลแล้วจับเป็นผลแล้วจับได้ยังไงอะคะ ไปไหนยังไงคะ จับประชาชนโดยไม่มีเหตุผลได้ยังไงอะคะศาลพอกันแหละ
วันนี้เชิญตัวมาทั้งหมด สิบหก คนนะครับ ตำรวจแจ้งข้อหาเพียงคนเดียวก็คือผม ใน
โอเคครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเพียงคนเดียวคือผมคือข้อหาตามพรบชุมนุม ที่มาจัดกิจกรรมแล้วไม่ได้ไม่ได้แจ้งตำรวจก่อนซึ่ง ไม่ได้มีโทษจำคุกนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นศาลเพราะว่ามันมีโทษปรับ หมื่นหนึ่งแล้วก็โดนตั้งสอง สองวันก็คือวันที่สิบเก้าวันนี้ นะครับซึ่งเราก็จะสู้คดีต่อไปนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมกิจกรรมคนหนึ่งก็ถูกเจ้าที่ทหาร ควบคุมตัวไประหว่างที่สอบสวนนะครับโดยไม่ได้แจ้งว่า ผิดข้อหาอะไรแล้วก็พาไปไหนนะครับคือนายบุรินทร์นะครับโดนทหารเนี่ยจับไประหว่างที่อยู่กับตำรวจซึ่งทางตำรวจก็ไม่รู้ว่าเอาไปไหน